สิ่งบีบคั้นอดรักกระสักนานาดัานลมหงฟาต้นหาเส้นทางไฟฝันอ่านะเอาไทยสยามรัฐนะเดี๋ยวอ่านเอาเมื่อวานนี้อาจาร,รย์อ่านในในอป,ปริหารในธรรมนะแต่ไม่ได้อ่านในนะไม่ได้อ่านในรายการธรรมภาพ้นทุกเนาะเรามาดูตรงนี้นะเล่มที่เท่าไหร่นะ33 33ข้อที่11นะเอ3สามสข้อที่11ตเอ็ดสงมีหลายชุดหรือเปล่านะทำไมไม่มาชุดนี้เริ่มที่33ข้อที่11ฮะ384ใช่ไหมสามสิ 33. สามร้อยแปดสิบสี่เอาหน้าดีกว่าอ๋อเขามีหลายชุดอ่าสามร้อยแปดสิบสี่ก็แล้วกันดูสิได้ไหมอ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่านสองอันโอ,อ,อ้ดูกันบําเพ็ญของพระโพธิสัตว์เนาะเสียชีพก็ไม่ยอมเสียศีลจะโดนใครรังแกทำลายแค่ไหนแค่ไหนแค่ไหน,ไหนก็ไม่ทำลายเขาท่านท่านที่จะมีพลังมหาศาลที่จะทำลายเขาได้แต่ไม่ทำลายเขา เนี่ยอาจารย์ทราบซึ่งอ่านไปหลายอันเลยนะของของการบําเพ็ญพระพุทธเจ้าเนี่ยมีทั้งที่เป็นงูด้วยนะต้องมาดูนะงูนะฮะกาจากนี้ไปนะเด,ดี๋ยวดูตรงนี้กันนะเป็นงูถ้าก็ไม่ทําร้ายใครโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยคืออาจารย์พยายามไม่เห็นว่าผู้ที่มีปัญญาจะเห็นคุณค่าของศีลไม่ยอมเสียศีลด้วยเหตุใดๆก็ตาม ด้วยเหตุใดจะไม่ยอมเสียสีลต้องการที่จะเน้นในตรงนี้นะไม่ยอมไปเข็นฆ่าทำร้ายใครไม่ยอมเบียดเบียนใครนะไม่ยอมลักขโมยช่อโกงไม่ประพฤติผิดในการไม่โกหกไม่โลภโกรธหลงยิ่งใหญ่มากเลยนะ,ะฟังไปเล่มที่33ข้อที่11หนะ้าหนะ้าที่8 8หนะ้า ศ <c oughs> ีลวนาจริยาที่หนึ่งว่าด้วยจริยวัตรของพญาชาา้างศีลวนาในาเล่มที่33พข้อที่11ในการเมื่อเราเป็นกุญชรเลี้ยงมารดาเป็นกุญชรเป็นช้างเลี้ยงมารดาอยู่ในป่าหิมพานในการนั้นในพื้นในพื้นดินในพื้นแผ่นดินนี้ไม่มีอะไรที่จะเสมอด้วยศีลคุณของเราเนี่ยฟังให้ดีนะ ไม่มีอะไรที่จะเสมอด้วยศีลคุณของเราคือคุณค่าของศีลคือในแผ่นดินนี้ท่านมีพระปีชายาท่านมีพญานปัญญามีญาณปัญญาพระโพธิสัตว์นี่จะมีญาณปัญญาพระโพธิสัตว์นี่มีญาณปัญญาว่าไม่มีอะไรที่จะมีคุณค่าเท่ากับศีลผู้ใดปฏิบัติศีลสิ่งนั้นมีคุณค่าที่สุดต่อผู้นั้น ถ้าต่อตอนเองต่อผู้อื่นไม่มีอะไรมีคุณค่าเท่ากับศีลเนะพราะถูกศีลนี่ไม่มีวิบากร้ายมีแต่วิบากดนะีแม้จะมีเรื่องร้ายๆอะไรเข้ามาเข้ามาเพื่อหมดไปเท่านั้นถ้าเราปฏิบัติศีลมาก็เพื่อหมดไปมากก็เพื่อหมดไปเราจะมีแต่สิ่งที่ดีมากขึ้นไปเรื่อยๆวิบากร้ายไม่มนะีทุกใจไม่มีวิบากร้ายไม่มนะีมีแต่สิ่งดีเพิ่มไปเรื่อยๆ แต่ผิดศีลนี่โอ้ไม่มีอะไรเลวร้ายเท่ากับผิดศีลมันจะเป็นแต่วิบากร้ายต่อตอนเองต่อผู้อื่นมีทุกข์ใจมีวิบากรา้นะต่อตอนเองต่อผู้อื่นนะมีโรคมีเรื่องร้ายแย่ที่สุดคือผิดศีลดีที่สุดคือถูกศีล <c oughs> ฟังก็ดีนั้นนี่เป็นภูมิปัญญาหรือพระปัญญาที่คุณของพระโพธิสัตว์เนี่ย จะรู้วันนี้พระพุทธเจ้าพระพุธสัจจะรู้ว่าในแผ่นดินนี้ก็แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมในแผ่นดินนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเสมอด้วยศีลคุณของเราคือคุณค่าของศีลที่เราปฏิบัติคุณค่าของศีลที่เราปฏิบัติที่แหละมีคุณค่าต่อเราที่สุดมีคุณค่าต่อผู้อื่นที่สุดเราปฏิบัติได้เท่าไรเท่าไรก็มีคุณค่าต่อตนเองต่อผู้อื่นเท่านั้นเท่านั้นไม่รู้จะ อธิบายยังไงนะเอาค่อยๆค่อยๆอ,อ,อ่านไปค่อยๆอ,อธิบายไปอาจะก็ขยายสัจจานี้ในการนั้นในแผ่นดินนี้ไม่มีอะไรที่จะเสมอด้วยศีลคุณของเราน,นี่แหละศีลนี่แหละที่ปฏิบัติมีคุณค่าต่อตอนเองต่อผู้อื่นที่สุดเลยะไม่มีโทษมีภยัยใดๆเลยศีลไม่มีโทษมีภยัยใดๆมีแต่ประโยชน์สุขสูงสุดต่อตอนเองต่อผู้อื่นเท่านั้น เพลนเสียชีพอย่าเสียศีลพลานป่าพบเราในป่าใหญ่แล้วได้กราบทูลแด่พระราชาว่าข้าแด่พระราชาผู้ใหญ่ช้างมงคนอันสมควรเป็นพระที่นั่งทรงมีอยู่ในป่าใหญ่อันการจับชา้างนั้นไม่ต้องขุดคูว่างั้นนะไม่ต้องขุดคูดักแม้การปักเสาตะลุงและการขุดหลุมลวงก็ไม่ต้องในขณะที่จับ เข้าที่งวงเท่านั้นเข้าไปหาที่งวงเลยว่างั้นนะช้างประเสริฐนี่จะไม่ทำํำลายใครจับก็จับเข้าที่งวงเลยนะช้างนั้นก็จะมาหน้าที่นี้เองว่างั้นนะจะมาหน้าที่นี้เองเลยพระเจ้าข้าว่าง,งนะั้นรายงานต่อพระราชาายพระราชาได้ทรงฟังคําของพลานป่านั้นแล้วก็ทรงดีพระไทยทรงส่งไปถึงทรงส่งไปถึงขวานช้าง ซึ่งเป็นอาจารย์ผู้ฉลาดศึกษาดีแล้วควานช้างนั้นไปแล้วได้พบช้างกำลังถอนเงาบัวอยู่ในสะบัวหลวงเพื่อต้องการเลี้ยงมารดาควานช้างรู้ควานช้างเนรู้ศีลคุณของเราพิจารณาดูลักษณะแล้วกล่าวว่ามานี่แนี่ลูกมานี่แน่ลูกแล้วได้จับเข้าที่งวงของเรา ในการนั้นกําลังของเรามีอยู่นในกำลังของเราที่มีอยู่ในกายตามปกติอันใดวันนี้กําลังของเรานั้นเสมอเหมือนกับกําลังของช้างหลายพันนะเรียกว่ากําลังนี่มีเหมือนเดิมเลยคือเท่ากับช้างหลายพันตัวเลยเนี่ยพร,พระโพธทีสัตว์จะมีกําลังมากช้างตัวเดียวหรือว่าเชือกเดียวเนี่ยนัเท่ากับ ช้างหลายพันเชือกเลยหลายพันตัวหลายพันเชือกเลยนะถ้าเราโกรธแก่ความช้างเหล่านั้นผู้เข้ามาใกล้เพื่อจับเราเราพึงสามารถจะเหยียบย่ําเขาเหล่านั้นได้แม้ตลอดราชสมบัติของมนุษย์เหลวกวัดโอ้โหกําลังเราเยอะขนาดนี้นี่เหยียบย่นานาคนผู้เข้ามาใกล้เนี่ยตายทันทีเลย จะว่าแต่ช้างที่มีกำลังตั้งเท่ากับช้างหลายพันตัวเลยเนาะช้างตัวเดียวนี่หยับย่ำคนเนี่ยตายมีไหมตัวเดียวก็เหยียบย่ำตายแล้วแต่นี่โอ้โหกำลังเท่ากับช้างหลายตัวหลายเชือกช้างเขาเรียกเป็นเชือกแต่อาจารย์บางคนเขาก็ไม่รู้จักเชือกเราก็เอาตัวก็แล้วกันช้างหลายพันตัวเลยหยียบเละไม่เหลือ นะทําลายได้แม้แต่ตลอดราชสมบัติของมนุษย์เคยเห็นช้างตัวเดียวแล้วไปทําลายสมบัติของมนุษย์ไหมทําลายได้เยอะไหมเยอะช้างธรรมดาธรรมดาด้วยนะไม่ใช่ช้างพลธิสัตว์ไม่ใช่ชา้ชชางที่มีพลังมากเท่ากับช้างหลายพันตัวเลยนะอันนี้โอโ้โหมีพลังมากเท่ากับช้างหลายพันตัวเลยนะทำลายได้เพราะถ้าจะทําลายทําลายได้หมดแต่ถึงแม้เราจะถูกเขา ใส่ไว้ในเสาตะลุงเราก็ไม่ทําจิตโกรธเครืองเพื่อรักษาศีลว่างันนะโอ้โหถูกเขาใส่ไว้ในเสาตะลุงเราก็ไม่ทําจิตโกรธเครืองเพื่อรักษาศีลเพื่อบําเพ็ญบรารมีให้บริบูรณ์รักษาศีลคือต้องไม่โกรธนะไม่ทําร้ายใครนะแลวต้องไม่โกรธด,ด้วยนะไม่ใช่ไม่ไม่ทำร้ายธรรมดาต้องไม่โกรธด้วยต้องเมตตาเบกขาต้องเข้าใจความจริงเรื่องวิบากกรรมต่างๆนะ เต็มใจรับวิบากแล้วก็บำเพ็ญแต่ความดีบำเพ็ญแต่ประโยชน์เท่านั้นไม่โกรธไม่เกลียดใครเพื่อรักษาศีลเพื่อบำเพ็ญบารมีให้บริบูรณ์บารมีจะได้บริบูรณ์ถ้าเขาเหล่านั้นพึงทําลายเราที่เสาตะลุงนี้ด้วยขวานโอ้โหทำลายด้วยขวานเลยนะและหอกสัดเอาทั้งขวานฟันเอาทั้งหอกซัดและ เราก็จะไม่โกรธเขาเหล่านั้นเลยโอ้จะไม่โกรธเลยเพราะเรากลัวศีลของเราจะขาดชะนี้แล้วงั้นโอ้กลัวศีลจะขาดจบศีวลนาคจริยาที่หนึ่งโอ้โหนี่บกว่าใครจะมาทำร้ายจะขังไว้จะทำร้ายแบบไหนแบบไหนขนาดไหนขนาดไหน,น,ไหนเป็นไง จะทำร้ายจนถึงขั้นตายเลยนะตายก็ไม่ยอมเสียศีลเลยนี่เียกว่าเสียชีพไม่เสียศีลเสียชีพอย่าเสียศีลต่อให้ตายเลยนี่ก็ไม่ยอมเสียศีลเลยนะไม่ยอมเสียศีลเลยศีลระดับไม่โกรธแล้วนอกจากจะไม่ทําร้ายใครแล้วกายวาจาไม่ทําร้ายใครแล้วเป็นไงใจก็ไม่โกรธด้วยไม่มุ่งร้ายด้วยไม่โกรธไม่มุ่งร้ายเลย ไม่ทำได้ใครเลยมีแต่เมตตาอุเบกขาเท่านั้นน่ะไอ้ที่รับก็เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปคนมาทําเต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปทําดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติในส่วนคนที่มาทําไม่ดีกับเราก็รู้ว่าเป็นวิบากของเขานะรู้เป็นวิบากนั่นจะเป็นวิบากใหม่ของเขาที่เขาต้องไปรับผลก็มีแต่เมตตาอุเบกขาก็ปรารถนาดีแต่เขาเอ,อยเขาคิดดีคิดถูกได้เร็วๆน่ะทา ช่วยให้เขาหยุดสิ่งที่ไม่ดีทําสิ่งที่ดีได้ก็ทาทาไม่ได้ก็ทําตัวอย่างที่ดีให้ดูเปิดเผยข้อมูลดีๆออกไปเขาจะไปใช้ตอนไหนก็แล้วแต่เขาอย่างนี้เป็นต้นก็ปล่อยวางไปอย่างนี้นะหาทางช่วยเขาให้สำนึกได้ไม่ได้ไปยินดีที่เขาทําชั่วแต่ยินดีที่ยินดีที่เขาจะหยุดสิ่งที่ไม่ดียินดีทีนะ่จะได้ช่วยเหลือเขา นะแล้วก็ยินดีในการปล่อยวางเมื่อได้พยายามช่วยเหลือให้เขาเข้าใจสัจจะเต็มที่แล้วก็ปล่อยวางอย่างนี้เป็นต้นนะยินดีในธรรมนะไม่ได้ไปยินดีในอัธรรมเพราะว่ายินดีในอธรรมมันเป็นวิบากกลายก็ไม่เอายินดีในธรรมอย่างเดียวเลยส่วนตัวเองได้รับอะไรนะก็รู้ว่าเราทํามาได้รับอะไรก็รู้ว่าทำมาก็ไม่โกรธเกลียดใครคนที่มาทําไม่ดีกับเราเราก็รู้ว่าไม่ใช่เขาหรอกมันเป็นอะที่เราโดนนะมัน เป็นเราวิบากเราไปยืมไปดึงไปดนเขาหรือใครๆมาทําไม่ดีกับเรารับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นเท่านั้นเองอยากหมดเร็วก็ทําดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติไม่โกรธไม่เกลียดใครนะเนี่ยโอโ้จันฟังคํานี้ซาบซึ้งมากเราจะไม่โกรธเขาเหล่านั้นเลยเพราะเรากลัวศีลของเราจะขาดฉนี้แหลนะนะเป็นไงอ,ะอ่ะนะคนมาทําไม่ดีกับเราใครมาทําไม่ดีกับเราเนี่ยะ เราจะไม่โกรธไม่เกลียดเพราะกลัวว่าศีลจะขาดเราจะไม่ทําชั่วใดๆเพราะกลัวว่าศีลจะขาดหรือเรากลัวว่าความต้องการของเราจะขาดส่วนใหญ่เราก็กลัวว่าความต้องการของเราความอยากได้แบบยึดมั่นถือมั่นความอยากแบบยึดมั่นถือมั่นมันจะขาดใช่ไหมกลัวแต่ความอยากแบบยึดมั่นถือมั่นมันจะขาดไปใช่ไหม กลัวมันจะขาดไปกลัวมันจะหมดไปมันอยากได้แบบที่ตัวเองอยากได้ถ้าได้ตามที่อยากจะสุขใจชอบใจใช่ไหมไม่ได้ตามที่อยากจะทุกข์ใจไม่ชอบใจนี่แหละอยากแบบยึดมันม่นถือมั่นอยากแบบกิเลสตัณหาจะได้เรื่องชั่วก็ตามจะได้เรื่องดีก็ตามเราอยากได้มากๆากมากมเป็นไงเ,เราไม่ยอมให้ศีลขาดใช่ไหมอยากได้มากมากมากมเรายอมให้ศีลขาดเลยใช่ไหม ถ้าเป็นเราใช่ไหมเโ้ยอยากได้มากๆกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากอะไรไม่พอใจแล้วก็ศีลขาดเลยนเขีนข่าทำได้หรือไม่ก็เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นใช่ไหมลักขโมยช่อโกงประพฤติผิดในกรรมนโกหกยังไงอีกละ่ะนก็ เมาในความโลภโกรธหลงโลภเลยใช่ไหมอยากได้อยากได้ไม่ได้โกรธเลยใช่ไหมไม่ได้ดังใจหมายโกรธเลยแล้วก็หลงนะว่าคิดแบบนั้นนะ่ยมันสุขมันดีคิดแบบนั้นมันถูกต้องใช่ไหมคิดพูดทําอย่างนั้นนะ่ยมันถูกต้องแล้วมันจะเป็นประโยชน์สุขแล้วแท้จริงมันเป็นโทษเป็นทุกข์อยู่งั้นนะไม่เป็นโทษเป็นทุกข์อยู่งั้นก็หลงวิปลาสสีอยู่อย่างนั้นนะหลงไม่รู้จักใจรัก ไม่รู้จักความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวเราของเราความไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีไม่รู้จักยังไปเข้าใจว่าพฤติกรรมที่เราทำอะไรมันน่าได้น่าเป็นน่ามีใช่ไหมมันน่าทํามันจะนําประโยชน์สุขมาให้เราและผู้อื่นมันหลงอย่างนี้แหละหลงองี้แล้วเป็นไงอ่ะจะกลัวตกลงจะกลัวศีนขาดหรือ หรือจะกลัวศีลไม่ขาดละ่ะฮะคิดแบบเนี้ยคิดแบบกิเลสมานนี่นะคิดแบบหลงคิดแบบไม่รู้นี่จะกลัวศีลขาดหรือกลัวศีลไม่ขาดฮะกลัวศีลไม่ขาดในศีลนะนะใช่ไหมกลัวศีลไม่ขาดนะฟังชัดๆนะมันเป็นยังไงกลัวศีลไม่ขาดนะ <c oughs> กลัวไม่ได้ โอ้ยมันกลัวศีลไม่ขาดนะขอให้ศีลขาดก็แล้วกันฉันจะได้ได้ดังใจหมายใช่ไหมเอ้ยก็ได้ะโอ้ฟังให้ทันนะมันอยากให้ศีลขาดเพราะอะไรมันจะได้ได้ดังใจหมายไงใช่ไหมโอ้คนที่ยังอวิชาคนที่ยังไม่เชื่อไม่ชัดเรื่องกรรมใช่ไหมยังไม่เข้าใจเรื่องกรรมดีกรรมชัว่วจำแจงนี่ยเขาจะกลัวศีลไม่ขาดนะ เออกลัวศีลมันจะไม่ขาดเพราะว่าถ้าศีลไม่ขาดมันจะไม่ได้ดั่งใจหมายใช่ไหมเออมันต้องศีลขาดจึงจะได้ดั่งใจหมายจึงจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ดั่งใจหมายกลัวศีลไม่ขาดมันกลัวจะไม่ได้ดั่งใจหมายมันยอมให้ศีนขาดจะโลภจะโกรธจะลงจะโอ้โหอะไรได้หมดความโลภโกรธลงในรุนแรงเชอะ โลภก็แรงโกรธก็แรงหลงก็แรงหลงว่าต้องทําแบบนี้แหละทําแบบกิเลสคิดนี่แหละนะทําทให้ได้ดั่งใจหมายนี่แหละนจะสุขใจชอบใจจะเป็นประโยชน์ถ้าไม่ได้ดั่งใจหมายจะทุกข์ใจไม่ชอบใจจะเป็นโทษมันคิดไปอย่างนั้นเลยกลับหัวเลยเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นดอกบัวเป็นกงจักรเลยท,ท,ทั้งๆที่สิ่งนั้นเป็นสิ่งชั่วแท้ๆเลยก็ยังไปยอมสีนขาด ต่อให้สิ่งนั ot, <t ot, <t ot <t ot. <t ot, ้นเป็นสิ่งดีแต่ว่ากุศลของเรายังไม่ควรจะได้กุศลของเราหรือคนที่เกี่ยวข้องยังไม่ควรจะได้สิ่งนั้นแล้วเราก็ไปละเมิดมันยังไม่ควรจะได้สิ่งนั้นนะแต่เราไปละเมิดได้ไหมนะเราก็เลยไปละเมิดเลยจนมันจนผิดศีลแต่ละข้อแต่ละข้อเลยนะต่อให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งดีเลยนะแต่ว่ากุศลยังไม่ยังไม่เต็มรอบที่จะได้สิ่งนั้นน่ะมันเหมาะมันควรไหมมันถูกศีลไหม เราไปละเมิดสีลเลยเนะ่ยมันจะได้รับประโยชน์สุขหรือได้รับโทษมากกว่าได้รับโทษมากกว่านะได้รับโทษมากกว่าได้ไม่คุ้มเสียได้จะไม่คุ้มเสียน่าจะเสียมากกว่าได้นะจะเสียหายมากกว่าได้มาจะเป็นโทษมากกว่าประโยชน์จริงๆแล้วเป็นโทษอย่างเดียวเลยไม่มีประโยชน์ politic. อะไรเลย เป็นโทษอย่างเดียวเลยไม่มีประโยชน์อะไรเลยจริงๆเป็นโทษอย่างเดียวไม่มีประโยชน์อะไรเลยต่อให้ปัรถานาดีเลยนะต่อให้เป็นเรื่องที่ดีเลยนะแต่ว่าเราผิดศีลซึ่งมันเป็นศีลละเอียดนะเราผิดศีลเป็นศีลละเอียดมันไม่ใช่เรื่องชั่วถ้าเรื่องชั่วนะั้นไปผิดศีลมันชัดๆอยู่แล้วใช่ไหมมันตอบสนองตัวเองด้านชั่วๆแต่ด้านดีนะปัรถานาดีต่อมนุษยชาติเลยไม่ใช่ธรรมดาเนะะาะปัรถนาดีต่อมนุษยชาติเราอยากให้คนในโลกได้รับประโยชน์เลย อยากให้โอโมูมิมตีได้รับประโยชน์อยากให้โลกได้รับประโยชน์แต่ว่ามันผิดศีลมันเกินกว่าบาร,รมีของเราเกินกว่ากุศลของเราของคนที่เกี่ยวข้องที่จะได้สิ่งนั้นน่ะเหตุปัจจัยยังไม่ได้มันยังไม่เอือ้อมันยังมีสิ่งขวางกั้นเยอะแยะไปหมดน่ะแล้วเราก็ทำเกินนั้น ทำเกินนั้นน่นแหละเรียกว่าผิดศีลทำเกินกว่าบารมีที่เรามีนั่นนะเกินกว่ากุศลของเราและคนเกี่ยวข้องที่มีสภาพนั้นมันจึงเป็นสภาพโอ้โหปิดกั้นเกินฝืดฟื้นเกินลําบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกเล่าเกินเสี่ยงเกินกินแรงเกินลาเกินยุ่งเกินวุ่นเกินปัญหามากเกินอะไรอย่างนี้เป็นต้นมันจะเป็นอย่างนั้น่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเราไม่เข้าท่าเลยเราก็ไปต้องไปโอ้โหเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์ตื่นลักขโมยช่อโกงเลยนะพอมันจะเอามาโดยบริสุทธิ์ไม่ได้นะอย่างนี้เป็นต้นประพฤติผิดในกามเลยนะไปผิดพวกเขาเมียใครลูกใครหรือว่าเป็นเสพรูปรดกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นภัยเลยโกหกเลยอย่างนี้เป็นต้นนะโอ้เวเลยแย่เลยโกหกเลยใช้คําหยาบคำนะส่อเสียดใช้ไปหมดเลยนะ คําเพ้อเจอได้สาระไปทามไปหมดเลยนะเพราะเมาในความโลภความโกรธความหลงนี่แหละเมาไปหนักเลยอย่างนี้เป็นต้น <c oughs> เพราะฉะนั้นดีนี่มันจะต้องอยู่ในขีดนะดีมันต้องอยู่ในขีดที่เป็นกุศลของเราและคนที่เกี่ยวข้องที่เอือ้อนะเราและคนที่เกี่ยวข้องมีกุศลเท่าไหร่ก็ใช้เท่าที่มีนั้นนะ ในขีดที่มันไม่เป็นปัญหามากเกินน่ะไม่เสี่ยงเกินไม่ทรมานเกินไม่เป็นปัญหามากเกินนั่นแหละนั่นแหละมันจึงจะพอดีเพราะแต่ละวันแต่ละเวลาแต่ละเสี้ยววินาทีเราก็ต้องทําดีในขีดที่มันเป็นไปได้เท่านั้นน่ะมันเป็นไปได้ในขีดที่มันไม่เป็นปัญหามากเกินไม่ทรมานเกินไม่เป็นปัญหามากเกินไม่เสี่ยงเกินเท่านั้นถ้ามันเกินนั่นไปนไม่เอาเกินนั่นไปไม่เอา น,นี่จึงจะเป็นประโยชน์ที่สุดทำเต็มที่แล้วได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นปล่อยวางให้เป็นไปตามวิบากของแต่ละชีวิตเขามีกุศลเท่าไหร่เขาก็ได้เท่านั้นเขามีอกุศลเท่าไหร่เขาก็ต้องรับวิบากอากุศลเท่านั้นเท่านั้นรับแล้วก็หมดไปอย่างนี้เป็นต้นนะถ้าแต่ละคนทําดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติมันก็จะเกิดผลดีมากขึ้นมากขึ้นเพราะงั้นเนี่ยโอ้โหจ์ฟังคานีแลราก็ซาบซึ้งนะ โอ้เรากลัวศีลเขาเราจะขาดเราจรึงไม่โกรธไม่มีความโกรธเลยไม่ว่าจะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเลยไม่ว่าจะโดนเขาทําร้ายเราทําไม่ดีต่อเราขนาดไหนขนาดไหนพระโพธิสัตว์นี่สุดยอดจริงๆเลยน่านาเพื่อรักษาศีลเพื่อบํบาเพ็ญบารมีให้บริบูรณ์เนี่ยเขาจะงานเนี่ยนา ถึงแม้เราจะถูกเข้าใส่ไว้ในเสาตะลุงคือมัดไว้เลยเราก็ไม่ทำจิตโกรธเครื่องเพื่อรักษาศีลเพื่อบำเพ็ญบรารมีให้บริบูรณ์ถ้าเขาเหล่านั้นพึงทำลายเราที่เสาตะลุงนี้ด้วยขวานและหอกซั์เราก็จะไม่โกรธเขาเหล่านั้นเลยเพราะเรากลัวศีลของเราจะขาดชนีแล้วโอ้โหนะะนาดเขาฆ่าเลยยังไม่โกรธไม่เกลียดเลยนะกลัวศีลจะขาด ขยับปีกบินบกโบยบินเฮินไปด้วยใจเมตตาปีกบางๆสดสวยสูงขา้า